สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ พบกับสรรหามาให้ดู nai phon อีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็มีเรื่องเล่า มาเล่าให้ฟังสำหรับ สาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวจีนนะครับ ประเทศที่มี ประชากร มากที่สุดในโลกนี้ แต่ก่อนนี้จีนนี่อันดับหนึ่ง แต่ตอนนี้ตกอันดับไปแล้วนะครับ เป็นประเทศอินเดียนะครับที่มีประชากร มากที่สุดในโลกนะครับ แต่จีนเนี่ย เขาถือเป็นเรื่อง ปกตินะ แต่ถ้าบ้านเราถ้าทำอย่างนี้นะ เอ่อ ถ้าทิ้งพ่อแม่ ไปอยู่ ที่อื่น หรือว่าทิ้งอยู่คนเดียวเนี่ย เอเชียหลายประเทศเขาก็ถือว่า ลูก เป็นลูกเนรคุณอะไรประมาณนั้น ไม่เหมือนกับยุโรป หรือว่าหลายๆประเทศที่เขาปล่อยให้พ่อแม่ ไปอยู่ตามบ้านพักคนชรานะครับ ก่อนที่จะฟังรายละเอียดในคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้nai phonด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สาววัย ยี่สิบเจ็ด แชร์ชีวิตอยู่บ้านพักคนชรา ตั้งแต่ยังสาว ค่าเช่าถูก ชีวิตดี เปิดใจทำไมมาอยู่ที่นี่ สาววัย ยี่สิบเจ็ด แชร์ชีวิตอยู่บ้านพักคนชราตั้งแต่ยังสาว กับคุณยายนะครับ อวดชีวิตดีดี ค่าเช่าก็ถูก แสนสบาย แถมได้ดูแลคุณยายใกล้ชิด คนสนใจเพียบ ไอเดียอยู่บ้านพักคนชราตั้งแต่ยังสาว ส่อเป็นเทรนเลยนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับ เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่ครับ เว็บไซต์ของ TVBC รายงานว่า เรื่องราวของหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่ใช้ชีวิตอยู่บ้านพักคนชรา กลายมาเป็นที่สนใจ และมีผู้คนพูดถึงกันอย่างมากมาย หลังจากที่เจ้าตัวนำชีวิตของตนเองในบ้านพักคนชรา มาเล่าผ่านโซเชียล พร้อมเผยว่า เสียค่าเช่าเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย หยวน หรือราว หกพันแปดร้อย บาท โอ้แพงนะครับ ค่าเช่าในกรุงเทพ ถ้าเป็นบ้านพักก็ราคาประมาณนี้แหละ หกพัน บาทนะครับ แต่บ้านnai phonนะ ก็ถือว่าค่าครองชีพสูงนะครับ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เรียกว่าที่อยู่ดีแสนสบาย เงียบสงบ อาหารการกินดี ใกล้ที่ทำงาน แถมยังทำให้เธอสามารถดูแลคุณยายได้ง่ายมากอีกด้วย รายงานเผยว่าหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี จากเมืองโหวชิง มณฑลเจ้อเจียง มาเผยภาพการใช้ชีวิตของเธอ เมื่อไม่นานมานี้ หลังย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านพักคนชรากับคุณยาย โดยจ่ายค่าเช่าห้องให้ตัวเองเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย หยวน และจ่ายให้คุณยาย สองพันหกร้อย หยวน รวมแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท คุณยายโทรมาถามว่า ฉันอยากไปอยู่ที่นั่นกับคุณยายไหม ฉันเลยตัดสินใจย้ายมา เพราะมันใกล้ที่ทำงาน และก็สะดวกสบาย หญิงสาวกล่าวนะครับ ทั้งนี้ปัจจุบันเธออาศัยอยู่ห้องที่ติดกับคุณยาย ทำให้เธอสามารถเข้ามาดูแลคุณยายได้ตลอดเวลา ในขณะที่ยังมีพื้นที่ส่วนตัวในการใช้ชีวิต ส่วนสาเหตุที่เธอจ่ายค่าห้องแค่ หนึ่งพันห้าร้อย หยวนนั้น เนื่องจากบ้านพักคนชราแห่งนี้เพิ่งเปิดใหม่ อีกทั้งคุณยายยังเป็นลูกบ้านที่นี่อยู่แล้ว ทำให้เธอได้รับส่วนลดพิเศษ และกลายเป็นผู้อาศัยที่อายุน้อยที่สุดนะกลายเป็นหญิงสาว ไม่ชรานะครับ ไปอยู่นะครับไปเช่าต่างหากติดกับห้องคุณยายนะครับ เธอยังเผยถึงกิจวัตรในการใช้ชีวิตที่บ้านพักคนชราว่า ประตูจะปิดตอนสองทุ่ม หากกลับมาช้ากว่านั้น ก็จะต้องขอให้รปภมาช่วยเปิดประตู การใช้ชีวิตส่วนอื่นๆก็ปกติมาก แม้ตารางเวลาที่บ้านพักคนชราอาจจะไม่สะดวกเล็กน้อย สำหรับหญิงสาวอย่างเธอที่มักจะต้องทำงานล่วงเวลา แต่เธอมองว่ากิจวัตรที่นี่ทำให้เธอได้ตื่นเช้า และได้กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ด้านบ้านพักคนชราเวอร์ชิงอีซิน ก็ยืนยันว่าหญิงสาวเป็นลูกบ้านที่นี่จริง โดยบ้านพักคนชราแห่งนี้ มีห้องพักถึงหกชั้น อีกไม่ช้าจะเปิดอีกหนึ่งชั้น ให้คนหนุ่มสาวเข้ามาพักอาศัยได้ หลังโพสต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัล ปรากฏว่า มีคนหนุ่มสาวมากมาย ที่สนใจอยากย้ายเข้ามาอยู่บ้านพักคนชราแห่งนี้ และพากันเข้าไปสอบถาม ซึ่งทางผู้อำนวยการบ้านพักคนชรา เผยว่า นี่เป็นครั้งแรก ที่พวกเขาจะเปิดทำการในรูปแบบคนชราอาศัยอยู่ร่วมกับคนหนุ่มสาว และยังคงศึกษาอยู่ โดยหวังว่าจะส่งเสริมการบูรณาการและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในหมู่ผู้คนหลากหลายวัย อันหนึ่งปัจจุบัน บ้านพักคนชราแห่งนี้กำหนดค่าเช่ารายเดือนคงที่ไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หยวน สำหรับผู้พักอาศัยวัยหนุ่มสาว โดยผู้ที่มาอยู่จะต้องรับผิดชอบค่าสาธารณูปโภคด้วยตนเอง และขณะนี้ยังมีหญิงสาวสองคนที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าวิทยาลัย ได้ชำระเงินและพร้อมจะย้ายเข้ามาอยู่แล้ว เออก็กลายเป็น บ้านพักคนหนุ่มสาวไปด้วยนะ อาหารการกินดีสงบเงียบเปิดปิดเป็นเวลา ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกับ nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม เราพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ